สวัสดีค่ะ เราจิอากิ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Drawn to It เป็นเกมสั้นๆที่เขาจะให้เราวาดรูป ส่วนสีแดงๆนั่นก็แค่สีแดงนะ WASD ให้เคลื่อนไหวตามปกติกด E แล้วก็กดเมาส์เพื่อวาดรูป โอเคมาวาดรูปกัน วันนี้จะได้วาดรูปอะไรนะ ฉันน่ะเคยรักการวาดรูปมาตั้งแต่ตอนที่ยังเด็ก เคยเหรอ แต่ว่าตอนนี้การทำงานทำให้ไม่ค่อยได้ทำอะไรแบบนั้น ถ้าเกิดว่าฉันได้หยิบดินสอนั่นกลับมาวาดรูปอีกครั้งแล้วก็ ฉันคิดว่าฉันคงจะหยุดวาดไม่ได้เลยล่ะ เจ็บเจ็บเคยรักการอ่านนะแต่ตอนนี้ฉันชอบทำอย่างอื่นมากกว่า ไม่อยากจะเน่าอยู่ในนี้ตลอดไปหรอกนะ ไม่มีอะไรดีเลยวันนี้ เอ๊ะ ลืมบางอย่าง อันนี้อะไรอ่ะ อยู่นี่นี่เอง หนังสือวาดรูปเก่าของฉัน เอากลับมาไว้ที่โต๊ะ แล้วก็ไปเริ่มวาดดีกว่า นี่แหละที่ลืม ให้วาดพระอาทิตย์ตกดิน เสร็จแล้วเหรอ Yes ยังเลย พระอาทิตย์ตกดิน วาดรูป เป็นไงล่ะ ขายได้สักกี่บาทกันนะ ก็สนุกดีนะ เอาล่ะ ไปนอนดีกว่า วาดอีกดี วาดอีก วาดอีก เอ๊ะ ไปไม่ได้อ่ะ วาด ไม่ต้องออกไป อะไรล่ะน่ะ เอ๊ะ คลื่นก็ไม่มีอะไร ฮะ ตะกี้เหมือนพูดเขียนว่าให้วาดสถานที่ที่กลัวหรือเปล่า แต่ตอนนี้กลายเป็นว่าสถานที่ที่มีความสุข ของเราก็ต้องที่อยู่บ้านแล้วแฮปปี้ แต่นะ เป็นที่ที่มีทั้งเรื่องดีและเรื่องไม่ดีนั่นแหละ ฉันน่าจะไปดูอะไรหน่อย ต้องนอนพักละ แป๊บเดียวเองนะ เอ๊ะ ให้วาดความปรารถนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของตัวเองงั้นเหรอ ความปรารถนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ตอนนี้ก็ไม่มี เอ๊ะ เอ๊ะ อันนั้นเราไม่ได้ทำนะ อะไรอ่ะ โอ้ไม่ โอ้มันไม่ยอม เฮ้อ หนังสือกำลังรอ วาด จบแล้วเหรอ เดี๋ยวนะ อ๋อ รู้สึกว่ามันจะมีแค่นั้น งั้นแล้วก็มาวาดรูปเล่นกันหน่อย เอาล่ะ วาดให้มันเต็มที่ไปเลย พระอาทิตย์ตกดิน แล้วก็ มีคน นั่งดูอยู่ด้วย นั่งไปเนี่ย โอเค อีกคนนึง คนเดียวมันเหงาไปหน่อย แล้วก็ มี น้องหมา ไม่รู้จะวาดได้เหมือนหมาไหม ถ้าไม่เหมือนก็มองให้มันเป็นหมา เดี๋ยวมันก็จะเป็นหมาเองนั่นแหละ นี่เติมหางไปด้วยเป็นหมาแล้ว ก้อนเมฆไม่จำเป็นจะต้องกลมๆ มันมีเมฆหลายทรง ขนาดเมฆที่มันเป็นเหมือนแผ่นกระดาษก็เคยเห็นมาแล้ว นี่พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่งด้วย จะนอนแล้ว เรียบร้อย แค่คุ้มหน่อย Draw your sacrifice ตะกี้เห็นแล้ว うちに帰ろう。暖かい岩屋へ。เอาล่ะ ตรงนี้ ออกไม่ได้ ก็รู้อยู่นี่ว่าต้องทำอะไร โอเค มันบังคับเรา เพราะงั้นก็ เอาล่ะ ถ้าอย่างนั้นก็ขอจบเกม Drawn to It ลงเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าสรุปแล้วเกมนี้น่าจะเป็นเรื่องราวของชายคนหนึ่งที่เขารักการวาดรูป แต่ว่าคนเราเมื่อโตขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเปลี่ยนไป เขาทำงานทำให้ไม่ได้มีเวลาในการวาดรูป ไม่ได้ทำในสิ่งที่เขาชอบเลย หลายๆอย่างเลยด้วย แต่ว่าการที่เขาสามารถมีเวลามานอน มีเวลามาวาดรูปได้นี่คิดว่าเขาอาจจะมีปัญหาชีวิต อาจจะถ้าพูดแล้วตรงๆก็คือ อาจจะโดนไล่ออกมาจากที่ทำงาน เขาก็เลยมาวาดรูปได้แบบนี้ กลับมาวาดรูป ในตอนที่วาดรูปเนี่ยมันมีหัวข้อที่ว่าสิ่งที่ต้องเสียสละไป แล้วก็ความปรารถนาที่สุดของตัวละครเรา ซึ่งก็คือการกับดาว ก็แปลว่าตัวละครน่าจะมีอาการเครียดซึมเศร้าอยู่ในระดับหนึ่ง จนทำให้เขา ตอนนี้อยู่ในระดับที่เขาทนไม่ไหวแล้ว และไม่มีใครที่ เขาพอจะคุยด้วยได้ เขาน่าจะตัดขาดกับหลายๆคนด้วยแหละ ซึ่งปัญหานี้มันก็เกิดขึ้นได้กับหลายๆคนและเกิดขึ้นได้บ่อยๆ แต่ว่าไม่อยากจะให้ทุกคนทำใจให้ชินกับเรื่องแบบนี้เท่าไหร่ ที่ว่ามีความเครียด มีความเจ็บปวด และเก็บมันเอาไว้ ถ้าบอกว่ามันเป็นเรื่องปกติ ถ้าบอกว่ามันเป็นเรื่องปกติต้องทำตัวให้ชิน เราว่าแบบนั้นมันไม่ใช่นะ ถ้ารู้สึกแย่ รู้สึกอึดอัดใจ ก็ อยากจะให้ระบายออกมา ถ้าเกิดว่าจบลงเหมือนกับความปรารถนาของตัวละครตัวนี้ ทุกอย่างมันก็จะจบลงจริงๆ มันก็จริงอยู่แหละที่ว่า คนที่เป็นแบบเนี้ย อาจจะ อยากจะให้ทุกอย่างมันจบๆไปเลย แต่เราว่ามันน่าเสียดายนะ ถ้าจบลงตรงนี้ เราก็ไม่รู้ว่าเราจะได้ยิ้มอีกทีเมื่อไหร่ และเรื่องอะไรที่จะทำให้เราได้ยิ้ม ในตอนที่เรายิ้ม ในตอนนั้นเราจะมีความสุขมากแค่ไหน ถ้าเราปล่อยให้มันจบไป เราต้องสูญเสียอะไรไปมากแค่ไหน ไม่อยากจะคิดเท่าไหร่ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณที่เข้ามารับชม อาจจะสั้นไปนิดนึง แต่ว่าเราอัดเกมเอาไว้ 2 เกมที่มันยาวโคตร เพราะงั้นเราไม่มีเวลาต่อก็เลยต้องมาหาเกมสั้นลง ขอโทษด้วยนะคะ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ